สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยครับบอย Sukjai Antique นะครับ ครับผมอันนี้ก็ จะเป็นพระ กำแพงลีลาเอ็กลีลา นั่นแหละลีลาเหมือนลีลาไม่ขนุนแต่ว่า อันนี้จะสวยนะครับกรุทุ่งเศรษฐี มีกันมา 4-5 องค์เขาเรียกกำแพงเขย่งนั่นแหละกำแพงเขย่งกรุทุ่งเศรษฐี นิ้วนี่จิ้มเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เนื้อนี่เก่าได้ที่มีทั้งแร่ดอกมะขามมีทั้ง เนื้อออกเป็นมะขามเปียกแต่ผมไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างหรอกก็ปล่อยๆอย่างนี้เลย นะครับเพราะว่าจะได้ให้ ตามสภาพเดิมเขา อาจจะมีการจับนิดหน่อยก็แต่ว่า เนื้อดินเขาก็ <coughs> จะติดอยู่นี่แหละ ประมาณแค่นี้ประมาณองค์หนึ่งนะฮะองค์ก็จะประมาณขนาดนี้ ไม่ใหญ่มากก็ มาตรฐานนะครับ สวยงามทั้งเนื้อสวยงามแล้วก็พิมพ์สวยงามชัดเจน นะครับเนื้อออกมะขามเปียกหน่อยๆ นะฮะ ก็ มีลูกบอลด้วยนะครับลูกบอลมีลูกบอลมี ตรงหน้ากลางจะมีจุดตรงระหว่างขาก้าวเนี่ยจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งคล้ายๆลูกบอล นะครับนิ้วโป้ก็จิ้มมาที่ก้นเลยนะฮะนี่ที่ว่าที่เขาหากันในลักษณะแบบนี้ อันนี้ทุกองค์จิ้มหมดทุกองค์เลยนะครับ แล้วก็ชัดเจนนะฮะ แล้วก็จะมีลาลักษณ์ เพิ่มขึ้นมาด้วยแล้วก็เนื้อนี่ก็สวย สวยมากๆมีลาลักษณ์เกาะมีอะไรต่างๆนะครับครบทุกอย่างนะครับถ้าสนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับ โทรเข้ามาก็ได้หรือกดหรือแอดไลน์เข้ามาก็ได้ นะครับแอดไลน์ถ้าจะคุยนะก็โทรเข้ามาเลยนะครับถ้าดู ว่าถ้าแอดไลน์เข้ามาแล้วอาจจะตอบช้าหรืออะไรเงี้ยก็โทรเข้ามาได้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ